สวัสดียามมื้อเช้าครับของวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 ครับพี่น้อง มื้อนี้ มันครบรอบ 3 เดือนพอดีเนาะครับพี่น้อง 3 เดือนพอดี ผมปลูกไปวันที่ 10 เมษายน 2564 ครับ อันนี้มันผมก็ครบ 3 เดือนพอดีแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ฝนทิ้งช่วงไปประมาณเกือบ 2 เดือนเนาะครับพี่น้อง เกือบ 2 เดือน เกือบ 2 เดือนวันนี้ผมพามาเบิ่งมันยามมื้อเช้านะครับ หลังจากที่ฝนตกไปได้ 2-3 มื้อเนาะครับพี่น้อง 2-3 มื้อ มันก็เริ่มซื่นขึ้นแน่แล้วครับพี่น้อง เริ่มซื่นขึ้นแน่แล้ว เริ่มซื่นขึ้นแน่แล้ว มันก็เริ่มจะถอดยอดไม้แล้วนะครับพี่น้อง เริ่มจะถอดยอดไม้แล้ว สภาพอากาศตอนนี้ก็ ฝนกำลังจะตกครับ กำลังจะตกอีกอยู่นะครับ เบิ่งสภาพอากาศครับ เมฆยังครึ้มเต็มฟ้าอยู่ครับพี่น้อง ยังครึ้มเต็มฟ้าอยู่เนาะ ยังตกลงมาเรื่อยๆครับฝนตอนนี้ สำหรับมันตอนนี้ก็เริ่ม ปรับตัวได้แล้วครับพี่น้อง ปรับตัวได้แล้ว มันได้น้ำฝนไหมเนาะ มันก็สดชื่นขึ้นหลายครับพี่น้อง ขึ้น เริ่มที่มี ยอดแตกไหมแล้วนะครับพี่น้อง ยอดเริ่มมาไหมแล้ว เริ่มแทงยอดไหมเนาะ หลังจากที่มันชะงักไปโดนครับ ชะงักไปโดนอยู่ เพราะว่า มันสบช่วงแรงเนาะครับพี่น้อง มันแรงครับ นี่ครับ เริ่มที่มียอดใหม่มาให้เขา เบิ่งแล้ว นี่ครับ ลักษณะสภาพมันของผมเนาะครับพี่น้อง ที่เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ทั่วทั้งแปลงครับ ที่ ต้นลักษณะแบบนี้ไปเลยครับเนี่ย นะครับ เบื้องลักษณะของยอดเขาครับเนี่ย แห้งได้ฝนแห้งได้ แทงยอดขึ้นมาใหม่ ทั้งอวบทั้งใหญ่ครับพี่น้อง ทั้งอวบทั้งใหญ่เนาะ เมื่อกี้นี่ก็ทิ้งช่วงไปเกือบ2 เดือนนะครับพี่น้องก็ตกจากเทียครับฝน ก็ตกจากเทีย แต่ว่าผมยังบ่ทันเอาปุ๋ยมาใส่นะครับพี่น้อง ยังบ่ทันเอาปุ๋ยมาใส่ รอเบิ่งสภาพอากาศอีกก่อนเนาะ รอเบิ่งสภาพอากาศอีกก่อน ให้ฟ้าเปิดจักหน่อยครับ ให้ฟ้าเปิดจักหน่อยผมค่อยจะเอามาใส่ครับ เพราะว่า ผมย่านนั่นเวลาเอามาใส่แล้วนะครับย่านฝนมันแห้งครับ ย่านฝนมันแห้งเนาะย่านมันชะปูนอันชานปุ๋ยออกจาก อันร่องมันเนาะครับ ร่องมันที่เขาใส่ไว้เนี่ยผมก็ย่านมันชะออกเนาะ ส่วนปุ๋ยผมเตรียมมาใส่นั่นผมที่ว่าที่ใส่สูตร 15 15 15แล้วก็บวก0060เนาะครับพี่น้อง บวก0060ส่วนอัตราการใส่ก็1 ต่อ 1เนาะครับพี่น้องผมก็ที่ใส่1 ต่อ 1 15 สู่ 15นั่น ลูกหนึ่งแล้วก็0060อีกลูกหนึ่งนะครับ ปริมาณที่ใส่ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ส่วนผสมกัน1 ต่อ 1แหละครับ ในการใส่ผมว่าที่ใส่ เครื่องพ่นปุ๋ยเลยครับเครื่องพ่นปุ๋ย ใส่ยางวานคือยังเขาวานใส่เข่านะครับพี่น้องคือจังเขายางวานใส่เข่าเนาะ ยางคือจังเขาวานปุ๋ยเข่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อใดมาใส่ปุ๋ยเดี๋ยวผมที่ ถ่ายคลิปวิดีโอลงอีกรอบนะครับพี่น้อง เมื่อนี้มาอัปเดต เบื้องสภาพอากาศและก็ มาเบิ่งมันน้ำครับมาเบิ่งมันน้ำว่ามันติเป็นสภาพแบบใดแล้วเนาะ หลังจากที่ฝนตกไป 2-3 มื้อครับ ก็เริ่มฟื้นมาแล้วครับเริ่มฟื้นจากสภาพอากาศแล้งเนาะ เริ่มฟื้นจากสภาพอากาศแล้งไป มาเบิ่งอีกอาทิตย์นึงนี่ มันที่ต่างตาก็นี่หลายครับพี่น้องต่างตาก็นี่หลายหลังจากที่ได้รับฝนไปแล้ว ช่วงนี้มันก็ต้องรอปรับสภาพอยู่ครับหากมันยังเดินมาทันได้เต็มที่เนาะ เพราะว่าดินเพิ่งมีความชื้นครับดินเพิ่งมีความชื้นเนาะ ดินเพิ่งมีความชื้นหากยังบ่ เดินได้เต็มที่ครับ รออีกอาทิตย์นึงนี่ ตีขึ้นเลี้ยวกว่านี้ครับมันตีขึ้นเลี้ยวกว่านี้อีก ตอนนี้ก็เริ่มลงหัวแล้วครับ เริ่มลงหัวแล้ว หลังต้นหลังเงาก็ หัวซ้ำขวดM100แล้วก็มีครับพี่น้องซ้ำขวดM100แล้วก็มี มันอายุ3 เดือนนะครับ หลังหัวก็ซ้ำนิ้วก็มีครับมันก็ขึ้นอยู่กับ เขาปรุงดินเนาะครับพี่น้อง เขาปรุงดินว่าเขาที่ปรุงดินดีขนาดใดเนาะ ปรุงได้ทั่วถึงขนาดใด บางเงาของผมนะซ้ำขวดM100แล้วก็มีครับซ้ำขวดM100แล้วก็มีสำหรับหัวมันเนาะ สำหรับหัวมัน อันใดบ่สมบูรณ์ก็ซ้ำนิ้วโป้มือนี่ก็มีครับซ้ำนิ้วโป้มือซ้ำนิ้วซี่ก็ยังมีอยู่ครับ อันน้อยก็มีอันใหญ่ก็มีกันปนๆกันไปนะครับพี่น้อง ปนๆกันไปเพราะว่าผมรู้ว่าผมปรุงดินบ่ทั่วให้แท้ครับปรุงดินบ่ได้ดีปานใดเนาะ หม่องมันดีมันก็งามครับพี่น้องมันก็งามครับ นี่ครับ ส่วนแปลงข้างๆเนี่ยเพิ่นบ่ปลูกครับเนี่ย เสียดายน้ำเพิ่นอะไรนะครับ แปลงข้างๆกันเนี่ย เพิ่นหาดูมันบ่ได้หือจังไดบุ เพิ่นก็เลยบ่มาปลูกจักเที่ยครับ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆครับตกลงมาเรื่อยๆผมก็เลยยังบ่กล้าเอาปุ๋ยมาใส่นะครับพี่น้อง ถ่ายทั้งพี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะทางตะวันออก มันจะย้อนแสงจากน้อยนะครับพี่น้องคุณนะครับ ขี่ฝ่าไหลย่อยๆครับขี่ฝ่าไหลย่อยๆ เป็นไดเนาะครับทั้งบ้านพี่น้องตกบ่เนาะฝนครับ นี่ตกสามมือ สามมือนี้แล้วครับสามมือนี้แล้วที่ตกติดต่อกันมาเนาะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆจังซี่แหละครับ เพราะว่าผมบ่ได้ลงคลิปกะ บ่แม่นเป็นอาทิตย์แล้วเด้อนะครับเพราะว่าผมบ่ทันว่างครับผมลงนาอยู่ช่วงนี้ครับ ดำนาบ่ทันแล้วดีครับ ดำนาบ่ทันแล้วดีเนาะ อันนี้ก็มีโอกาสวันหยุดก็ได้มาให้ก็เลยมาถ่าย ลักษณะมันให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มัน3 เดือนที่ลักษณะแบบใดเนาะครับพี่น้องลักษณะแบบใดแล้ว มัน3 เดือนที่เป็นลักษณะแบบใดเนาะ ต้นก็จิประมาณนี้นะครับมัน3 เดือน เพราะว่า มันเจอช่วงแล้งเนาะถ้าเป็นปีที่แล้วนะครับมันอาจจะ เริ่มขึ้นท่วมหัวแล้วก็มีครับหรือว่า เพียงเอิกเพียงคอเนาะ ปีนี้เพิ่งจะได้ เพียงเอิกนี่นะครับมันโตซ่าครับปีนะ มันซ่ามันใหญ่ซ่าครับ เพราะว่าฝนมันมาบ่สม่ำเสมอเนาะมันมาแต่ช่วงหัวปีครับพี่น้อง ช่วงหัวปี แต่ว่าพวกโครงสร้าง ต้นนี้ยังพอได้อยู่ครับ ยังพอได้อยู่เนาะพวก ลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบของเขาก็ยังสมบูรณ์อยู่ เบื้องยอดครับยอดก็ยังอวบดีอยู่ครับพี่น้องยังไข่อยู่ยังผ่านอยู่ครับ แต่ว่าความสูงนี่มันก็ชะงักไปตามสภาพอากาศเนาะเพราะว่าเขาปลูกระบบเทวดานะครับระบบน้ำฝนเนาะ เขาก็ต้องรอฝนครับเขาก็ต้องรอฝน เพราะว่าฝนมันเป็นปัจจัยใหญ่เลยครับสำหรับการปลูกมันแบบเทวดาเนาะ ถ้าฝนบ่ตกมันต้นมันเขาก็จะชะงักอยู่ครับ ชะงักอยู่มันจะเจริญเติบโตได้บ่เต็มที่เนาะครับพี่น้องได้บ่เต็มที่ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำเนี่ยครับพี่น้อง ช่องเกษตร ทตครับช่องเกษตร ทตมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่ามันเบิงเนาะ เลาะป่ามันเบิง ถือฝนแล้วนี่เป็นลักษณะแบบใดเนาะครับ หญ้าก็เริ่มแตกขึ้นไหมแล้วครับพี่น้องหญ้าอันเก่ากับพ่ท่านเอาออกเบิดได้นะครับเต็มใต้ต้นอยู่เปียครับ จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะครับพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งผ่าน YouTube เนาะ พอกดติดตามแล้วก็มันมีกระดิ่งอยู่แล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมน้ำเนี่ยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงเป็นประจำเนาะครับพี่น้อง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงเป็นประจำเนาะ จังใดก็ฝาก ไว้แค่นี้ก็เนาะครับพี่น้องมาถ่ายมันให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ